ไป
ไปก่อนไปก่อน มันมีคนตาขาว
สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่โรงเรียน บ้านหนองคูนะครับ
แน่มันยากกว่าข่อยอีกเลยนะ
ย่าน
ตอนนี้รถเวทีกำลังมา
บ่ได้อ่ะ
ย่าน
มันยาก
เขียร์ อหย่างเสร็จแล้วก็กำลังเข้ามาครับ
ระแวงแต่บนระแวงเลยตัวอย่างครับ
เสียเอานั่งลานลง
ผมมันมึนเลยปะ
แล้วก็
เอาฮอดทานเขา
เสียเอารถคัน
ผม
นั่นไปถอยของมา
ไป
ไปทำ กินแล้วก็เวลาเฮ็ดงานก็จะไปหาชี ยุ่มไว้
พานกินมะขามป้อม
เวลาเฮ็ดงานก็เฮ็ดงาน เวลากินก็คือกิน
ลูกจากบาทเนี่ยลูกจากบาทเนี่ยดู
ลูกจะบาท
ลูกจากบาท
โอ้หลายแค่นี้กันหลายถ้าลูกละ5 บาทนี่จนยอดไม่ได้เนี่ย
ซื้อมาจากตลาด
โอ้
ตลาด
เอางาออกกันอายจะพอว่า
ซื้อมาแต่ตลาดก็ได้ฮอตงาวะ
สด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 
อยู่เฉยๆได้บ่ค่ะ
ไหลสดอยู่
อยู่
อ้าว เอาเดี๋ยวสีเสียซอยดอก
บอกพื้นได้ด้วยตัวนี้
สีเชียร์ก่อน
ให้ก่อนเอาพื้นได้วะเนี่ย
ได้ว่าเลยว่า ว่าเรื่องมันจะตื่นอะไรสมทศนะ
มองมันยันน่ะโลกอมยี่หลี
ผมมันเป็นยาดิ
แก็บได้ขายโอปองอ่ะ
เป็นยา
ไม่ได้อมเลย เก๋แล้วมาอมเลยเก๋
มาคุม
เอาขอตอน
มักแต่มันอื่นน้ำลายเราหวาน สีน้ำกับหวานมาเลย
ไปเยดี ไปเยดี เจ้าคือบักโกนหนวดโกนเข้าเนี่ย
ว่าลอกเครื่องตัดหญ้าอย่างเดียวคุณเนี่ยเครื่องตัดหญ้า
ขวางทาง
ไกลๆคือได้โดดย่อยเลย
นักแสดง
ว่า ตายแล้วใส่อยู่เนาะ
แสดงแต่ยก
เจ็บคอเลยว่ะ
นักแสดงร้อยกีบพาไปแสดงอยู่สวนสัตว์เลย
การป้อมตัวนี้ที่วัด
คุณมีมาปาดกินไหม
เออปาดกินแน่
อยากหามีดจะบัน
มีอยู่รถพะเยเดียวอยู่อัน กับอันนั้นเขียวน่ะไปเปิดเอา อย่าเห็นอยู่ เอาแล้วคือเด็ดไฟออกนี่
คือว่าของไง
ไอ้ตุ้ยตุ้ยระวังเด้อ ที่โล่งอ่ะ
สาบานไม่ไร
เออ
เดี๋ยวแม่มีอยู่อันนั้นน่ะมีอยู่เห็นอยู่อยู่อัน
แต่ว่าถ้าโล่งอ่ะถือผู้ถือกระซานเนาะห้ามขึ้นมีดมันเนาะ
ไม่กับคำเตอร์หรอก
สิได้หารถ ไม่มาขนของ
โอ้ย
ว่ายังลูกพี่
เปล่าเนี่ย
ลูกพี่เขาลุยแล้ว
โอ้ตรงนี้
โอ้จุดตะโพก
เราไม่กินเจแล้วเรา
นึกว่าเมียน
มือสุดท้ายปะ มือสุดท้ายไปกินเจ
เบ้า ปงปังปงปังอยังในวัดพอครับ
เอาก็กินเจวะ
มันออกเจแล้วนี่
เจ
คือวัดผมก็กินชื่นวัดที่บ้าน
พี่กวนอินไหม
เจ
เห็นยุ่น
มีอันนั้นไม่มีอันนั้นวะ มาทางจังวะ
ตะกี้นี่ ได้ยินเสียงลำโพงไม่ได้เนี่ยหอนนั่นน่ะ
มาเลย หัวโค้งกันนี่แล้วมันลิงไงล่ะโอ้
โอ้งอคงงอคง
บ่แม่นผู้ด่างรถ
งอโค้งเท่า
ส่วนรถนอกจอดไปบ้านอยู่
เวอร์ชันเท่า รถเวทีกำลังมาครับเขาตั้งเวที ตั้งนี่หนายพุ่นครับผม บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บรรยากาศดีจนขี้ข้านเฮ็ดงานพอเลยมื้อนี้
เส้นมายืดหรอ
ดีเกินไป
เส้นมายืดเลยดิ
เส้นตึงแล้ว
เนี่ย
จริงๆมันแต่
นี่
ค่ะ
นี่
เอาได้สิเบ๊พี่เอาแซ่ให้
1,500 คะแนน
โอ้
ด้วย พี่แซ่ไปแล้ว
1,500 คะแนน ขอบคุณมากครับพ่อตุ้ย
ซักเอียงซักตอนไหนได้ขานะ มันเจ็บเรื่องไหน
พอแล้วพอแล้ว
อะไรก่อนกันหอยบาท
โอ้ยอันเม็ดอันยังไงกลัวขึ้นมาเถอะห้อยซักเพิ่นน่ะ
กันหอยบาท
ง้อเหล่าง้อเหล่า
ลองเชิงกันมา
เออ
ลองเข็ม
ลองชิม
คือของไวละ
ตอนแรกอีซักยังไงล่ะเจ็บได้เสา
อีซักแซกของก่อนดิ
เอากระเห็ดตัวไปล้าง
พาเลยพาแบบนั้นนี่พาขึ้นยังนี่
เอาไปจุ่มน้ำล้างนี่ไหม
เพิ่นปอกเปียกเพิ่นปอกเปียก
น้ำเย็นน่ะ
แปลกเนาะรถข้างหน้าเขาบ่ได้
เอากล้วยบ่
บัดหน้าเขาบ่ได้บัดถอยหลังเขาได้จังซี่เนาะ
กระบาไม่ได้เปียกหรอก
เออตีวงบ่คือกันเด้
ตีวงเสือเนี่ยได้แล้ว
บอก คันหันหัวรถเขามาหนีก็ได้อยู่ ซุบรถ
ไปป้อมดึงไป ป้อม
ปล่อยไปเลยโจ้ปล่อยนี่ไปเลย
ป้อม
มาแล้วครับรถเวที
อันนี้ฮักอ่ะ
รถเวทีเรามาแล้วนะครับ ก็สิได้เอาของลงจากรถคันนี้นะครับเราก็สิเอา รถคันนี้ไปถอย ของจากรถคันนั้นมานะครับ ตั้งเวทีมือนี้ ส่วนมืองานกะ ลุงปิยะครับแล้วน่าจะ หารถไหม รถ ที่จริงก็เอารถคันนี้มาแล่นชั่วคราวก่อนนะครับรถที่ พัง เอามาวิ่งชั่วคราวที่จริงรถคันนั้นเป็นรถสังกะสีนะครับเอามาวิ่งชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่าลุงปิยะเรากำลังหารถมาแล้วมาอยู่คันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็นรถทางของวงนะครับ รถวงตอนนี้ไปทุก ของอยู่วงหนึ่งครับเพราะว่าของเยอะ ปรับเปลี่ยนสคริปต์ปรับโชว์ใหม่นะครับเปิดฤดูกาลที่สองของกระไร เลยเอา รถอยู่นี่นะครับไปเปลี่ยน ซื้อเอาเลย
นี่ครับแอมพิจาเมื่อผมไม่ได้ไล่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเดี๋ยวผมไล่สวัสดีคนดู300คนครับ6759พี่น้อง
ประกันเข้มบ่ให้เข้มส้นกันเอง
นี่นะครับ
รถเจ้าเดียวกัน งานเข่าอย่างนี้คนส้นนะ เป็นที่เจ้าแล้วมั้ง
ของผมมันมีประกัน
มีประกัน
บ่
บ่มีนั่นแหละมันก็ซื้อซ้ำกันนั่นละคือกันนั่นละ ซ้ำกับบ่มีประกันนั่นละ ค่อยๆ เอาของไปกองไว้คุณ
ผมมีประกันเลยเด้
มีประกันทั้งสองคันแต่ว่าเราจ่ายเดียวกัน
มันกับบ่เกี่ยวกันเลยล่ะ
เราจ่ายอยู่ในเงื่อนไขนะจ่ายเดียวกันกันเองนะประกันได้รับเคส
สิเอาของลงครับมัน
พ่อคุยกับประกันนะ
ของลงตั้งเวทีนะครับ รถคันนี้มันเป็นยังไงเป็นแต่อยู่นี่ เป็นแค่ตรงนี้นะครับ ที่เดียวกับปกติ ขี่ได้ขับได้
คนส้นก็ใส่นี่แล้ว
ไปดึงออก
แต่เขาคิดว่า
ดึงออกก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับนี่ท้าย สถานที่กว้างขวางครับโรงเรียนวัดหนองคูอันนี้ก็วัดหนองคูป่ะครับ ของเอาอย่างลงเลยตั้งเวทีครับตั้งนางนานรอ ไปขนของ แบ่งคนไปขนของอยู่รถคันพุ่นมา ก็สิได้ลุยมื้อนี้เลยอย่างหน่อยก็ให้เวทีเสร็จมื้อนี้นะครับมื้ออื่นก็สิบ่ได้ยากบ่ได้เร่ง
ว่า
ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามรับชม ช่องลุงปิยะน้ำเนื้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับเจอกันคลิปหน้าครับผม